ภรรยาหนึ่งลูกสอง
ไม่
ไม่ใช่ภรรยาสองลูกหนึ่ง
ภรรยาหนึ่งลูกสองก็คือภรรยาดีหรือว่าก็คือโอเค
ครับอาจารย์จะเขียนสอบกันนะครับ
โอเค ภรรยาหนึ่งลูกสองงงนะคะแล้วก็โอเคโอเคต่อมีเงื่อนไขอะไรไหมมีเงื่อนไขอะไรไหมเพราะว่าบอกว่าคือเป้าบางคนก็บอกว่าเป้าเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขแทรกเข้ามา
ต้องใส่ timing ไปด้วยไหมครับ ก่อนอายุ35อะไรเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆแล้ว goal ที่ดีเนี่ยต้องมี timing คือถ้าไม่มีก็ได้แต่ว่ามันก็จะเป็น open ไง open เช่นว่าบริษัทเราเนี่ยมีภรรยามีลูกสองเนี่ยนะไม่ต้องสมมติว่า timing
ภายในอายุ35ต้องรีบแล้ว
อ่ะนี่แหละ อันนี้แหละ คือจะเหมือนกับตอนทำ planning ของไทยพาณิชย์เพราะว่าจะต้องมีการกำหนดว่า3 ปีเราจะเป็นอะไรก็คือเหมือน roadmap นี่แหละนะแต่คงไม่เหมือน roadmap ปองดองนะก็คือต้องมี roadmap แล้วต้องมีชัดเจนว่า roadmap ปีที่1ปีที่3ปีที่5นี่จะเอาอะไรแล้วก็ต้องเอา roadmap ตรงเนี้ยหมายถึงตรงที่เป็น goal ตรงนี้เนี่ยไปผูกกับ vision นะคะ vision ที่ดีจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็น vision ที่ยืนยาวคือไม่ควรจะเปลี่ยนทุกๆปีนะคะมันก็ควรจะเป็นสักทุกๆ5ปีเป็นอย่างต่ำๆ10 ปีมันควรจะอยู่ได้เลย10 ปีนะคะแล้วส่วน goal เนี่ยมันต้องมีไปเรื่อยๆของแต่ละปีนะคะเพียงแต่บาง goal เนี่ยมันจะเป็น short term หรือ long term นะคะก็แล้วแต่ บางคนก็บอกว่า goal 1ปี นี่ภรรยาและลูก2นี่คือจะกี่ปี อายุ35ปีต้องมีปัจจุบันอายุขอโทษนะอายุเท่าไหร่
31ครับ
เอาละ ลบละ ขอลบตัวเลขหนึ่งนะอีก4ปี 4เดี๋ยวนะ4 ปี
ภรรยามีแล้วหนึ่ง
อ๋อคือตอนนี้มีแต่งงานแล้ว
มีแล้วหนึ่งครับ
โอเค 4ปีคือ โอเค คือสรุปคือตอนนี้คือว่าภรรยาเนี่ยมีแล้วแต่ว่าลูกยังไม่มี มีกี่คนแล้วตอนนี้
อยู่ในท้องตอนนี้
มี2คนหรือ1คนนะตอนนี้
มีคนหนึ่งอยู่ในท้องครับ
มีคนหนึ่งอยู่ในท้องก็ต้องอีกคนหนึ่ง
คนเดียวคนเดียว
คือจริงๆโอ้ยมึน
เห็นไหมครับเขาอยากรู้เรื่องส่วนตัว
นะ
อาจารย์สมมติไม่ได้เลยนะ
อ่ะโอเคต่อมา goal 2 goal 2อ่ะ goal 2อ่ะ goal 1นี่มันจะ relate กับ vision เกี่ยวกับ
ครับผม
family อ่ะโอเค
ครับผม
goal 2
อย่างอันที่สองจะเป็นเรื่องของ เรื่องของรายได้ใช่ไหมครับ
รายได้
ก็คิดว่าอาจจะมี เงินจากการดำเนินธุรกิจของตัวเองนะครับ ประมาณสัก100 ล้าน ภายในอายุ35
แปลว่าปัจจุบันต้องทำธุรกิจ
ไม่นับสมบัตินะครับ
แปลเอาเป็นคนมีสมบัติเยอะ <laughs> คือตอน ว่าตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว
ก็บ้างครับ
บ้างแต่ว่าคือมีเป้าที่100 ล้าน
ครับ
เราคิดว่า100 ล้านเนี่ยภายใน35มันจะได้ไหมเพราะว่าลบกันแล้วมันมีอยู่4 ปี
น่าจะทำได้ครับ
โอ้คนนี้นี่ไม่ธรรมดานะคะ อ้าวต่อมาอันที่สามสามค่ะสาม
ที่สามก็ คิดว่าเอาคือเป้าไม่สูงครับ
ไม่เป็นไรอะไรก็ได้
ขอเป็น สสภายในอายุ40
ไม่เอาเป็นนายก
สสนี่สุดสวย
สสภายในอายุ40นะ โอเคฟังแล้วก็ มีความรู้สึก คนนี้นี่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ต่อข้อสี่ สุดท้ายอันสุดท้าย
พอแล้วครับสาม
3 ข้อพอนะเอาเป็นคนนี้มักน้อยเหมือนกันจะสังเกตได้ว่าโกของเขาเนี่ยนะคะเช่นภรรยาลูก2ภายในอายุ35สสภายในอายุ40แล้วก็รายได้จากธุรกิจ100 ล้านภายใน35เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันลิงก์เลยนะมันลิงก์กับ personal vision อย่างแรงเลยเพราะว่ามันก็เห็นไหมว่า goal กับ vision มันจะต่างกันแต่ว่ามันจะมีอะไรคล้ายๆกันก็คือว่าคนนี้ลิงก์กับตรงนี้แล้วนะคะทีนี้ เดี๋ยวค่อยไปต่อจากแผ่นนั้นเอามาวิเคราะห์ตรงนี้นิดนึง SWOT นะคะว่า ในการที่เราจะไปถึงเป้าหมายอันนี้ที่เราบอกหรือว่าจะ fulfill ตรง vision นี้ให้สำเร็จเนี่ยมันก็ต้องมีการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนนะคะโอกาสแล้วก็อะไรตรงนี้นะคะก็ลองวิเคราะห์คร่าวๆก็ได้ค่ะว่าคิดว่าจุดแข็งของเราคืออะไรเพราะว่าไอการที่จะได้มาซึ่งโอ้โหคนนี้เนี่ยเอาทุกอย่างชื่อเสียง เงินทองทุกอย่างเลยแล้วเคยคิดบ้างไหมว่าจริงๆคนเราจะได้หมดมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย
คิดครับ
คิดแต่ก็ยังต้องทำ
ต้อง challenge ตัวเอง
vision ต้อง challenge นี่คือคำตอบนะโอเคคำตอบดีมากมาจากนักศึกษาเองนะคะบอกว่าเนี่ยโอเคตอบแต่ตอบถูกนะไปตรงกับในหนังสือเป๊ะพอดีนะคะ แต่ว่า ไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่เราไปบอกว่าให้อ่าน
อาจารย์นัดกันมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่คือรู้คำตอบพอจะรู้คำตอบว่าเราก็ต้องมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าจะตอบมา 3-4 คำตอบมีอะไรบ้างแต่คือความจริงนี่ก็คือว่าถ้าบอกว่าให้ไปอ่านหนังสือเอาก็มันก็ไม่เห็นภาพโพสอะใช่ไหมภาพโพสภาพอะไรเงี้ยว่ามันจะต้องยังไงต่อไปจุดแข็งเลยในการที่จะไปตรงเนี้ยมันต้องมีการทำจุดแข็งจุดอ่อนแล้วซึ่งแนะนำว่าทางที่ดีควรจะ เป็นเล็งเป็นแบบเป็นเป้าย่อยมากกว่าคือถ้าเกิดว่าเราเอา3อันเนี้ยมารวมกัน
นั่นน่ะสิ
3อันมารวมกันปุ๊บแล้วไป strength weakness opportunity มันจะไม่ค่อยได้อะมันจะงงๆนิดนึงมันต้องเขียนเป็นข้อๆเช่นสมมุติว่าสสภายในอายุ40แล้วกันลองทดสอบดูนะเป็นเป้าที่3 strength จุดแข็ง คิดว่าการที่เราจะเป็นสสเนี่ยมันก็ต้องมีในใจแล้วแหละว่าสสคืออะไรที่ตัวเองอยากเป็น ก็ต้องมีวิสัยทัศน์นิดนึงว่าโอเควิสัยทัศน์ของตัวเองในการที่จะทำตรงนี้เห็นไหมนักศึกษาพอมี goal แล้วมันมีวิสัยทัศน์อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว มี concept ของ personal vision ว่าสสเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้างในใจตัวเองที่ตัวเองอยากจะเป็น คือเข้าใจใช่ไหมอันนั้นมันเป็น vision ใหญ่แต่ว่าอันนี้มันจะต้องเป็นว่าพอเราสสภายใน40เนี่ยมันก็ต้องมีว่าเอ๊ะสสในจุดที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องเป็นคนแบบไหนหรือจริงๆบางทีเราอาจบางคนเขาก็ไม่ได้คิดเขาบอกไม่ได้คิดหรอกว่าจะเป็นแบบไหนขอให้ได้เป็นสสก่อนมันแล้วแต่คนไงเพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยอยากจะให้พูดว่าจริงๆแล้วเป็นสสภายใน40เนี่ยมันก็ต้องมีว่า
เข้าใจ เข้าใจ
มี personal vision ยังไงกับอาชีพนี้ในนี่คือในลงไปในอาชีพแล้วนะคะ ตอบเลยค่ะไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะ
คืออยากเป็นสสที่มาจากการเลือกตั้งโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมจริงๆเพราะว่าได้
ที่สมบูรณ์
เพราะคิดว่าถ้าเลือกตั้งใหม่ปีหน้าเนี่ยคะแนนเสียงใน 150,000 คนต่อการเลือกตั้งใช่ไหมครับใช้เงิน2,000ซื้อก็ไม่กี่บาทเองครับ คือถ้าเลือกตั้งแบบเดิมมันก็ง่ายไม่ต้องรอถึง 40แล้วครับ
ก็ จริงๆไม่ใช่นะถ้าลึกลงไปถึงแม้จะจ่ายเงินเนี่ยต้องมีรู้จักกับผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนั้น
ก็คุณพ่อผมไงครับ
คือการ อ้าวนี่มาจากจังหวัดอะไรถามได้ไหมคะ
อยู่ชลบุรีครับ
จังหวัด อ๋ออยู่ชลบุรีลูกกำนันอะไรหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งโอเคงั้นเข้าใจอันนี้โอเคดีมาก ฟังแล้วพูดไม่ออกนะคะ ไม่ใช่หรอกคือว่าเมื่อวันก่อนนี้ไปต่างจังหวัดมาแล้วก็ไปเห็นเสาคือเขาก็ขึ้นโครงการอะไรมาปรากฏว่าโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่จริงๆแล้วคือไม่ได้มีเนื้อในอะไรแต่ว่าทำเรื่องกันขึ้นมาไงเพื่อจะไปเบิกจ่ายนะมันก็จะมีอะไรประมาณนี้เหมือนกันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือในสังคมของชาวต่างจังหวัดก็ตามเนี่ยก็คือจะใช้เงินค่อนข้างมากอยู่แล้วนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือระบบฮั้วกันทั้ง ตำบลจังหวัดอะไรก็ว่ากันไปนะคะโอเคไม่พูดว่าใครนะคะก็ต่อมาว่าสรุปว่า ต้องการเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้งอย่างแท้จริง โอเคฟังแล้วสะอึกนิดหน่อยนะ <laughs> ไม่สะอึกอะค่ะความจริงขอดื่มน้ำหน่อย <laughs> เพราะว่าคนที่คิดอย่างนี้เนี่ยมันมีแต่ว่า มันน้อยนะ
น้ำเปล่าไหมครับ
เพราะว่าตัวเองก็คิดว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเวลาเคยไปคุยกับ คนรู้จักที่เขาเป็นผู้มีอิทธิพลในจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า มันก็อันตราย อาจารย์มันอันตรายถ้ามันลงอย่างนั้นมันอาจจะโดนยิงอะไรเงี้ยก็คือคุยกันก็พอจะรู้ว่าปัญหามันลำบากถ้าไม่ได้เป็นกรุงเทพต่อมาก็คือว่า จุดแ